สวัสดีนะฮะทุกท่านเมนูเช้านี้ก็คืออาหารน้ำต้มนะฮะ ไม่ใช่นะครับ อ่ะคุณปุ้ย จะปรุงอ่ะใส่เลย จะปรุงปลาจะหมกปลา นะได้สดๆเมื่อกี้นี้ก็หมกเลย ใส่ พริกป่นด้วย อืมใส่หมดเลยอืมหมดไปเถอะ
มีนะ นี่ด้วยใช่ไหม
อ่าใส่ไปเลยคือปรุงปรุงให้อร่อยแล้วก็ปรุงเผื่อน้ำด้วย
ค่ะค่ะค่ะ อ๋อ โอเค
ไม่ใช่ปรุงแค่นี้เราปรุงเผื่อน้ำที่เราใส่ไปด้วย พอพริก
อ๋อ
อืม อืมแล้วก็นั่นแหละ
อ่ะ
ใส่หม้อเลยเสร็จแล้วเทลงหม้อเลย เดี๋ยวรอน้ำแห้งแล้วก็จะเป็นอาหาร คั่วหม้อแล้ว อืม แล้วเราถ้าค่อยปรุงทีหลังอีกทีนึงก็ได้ถ้าแบบคิดว่ามันเออมันไม่อร่อย แต่ห้ามคนนะปลา
เหรอ
เออใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนมันยังไม่ถึงจุดตรงนั้นค่อยว่าเผื่อไว้
โอเค
อืม อืมเอาฝาหม้อมาปิดไว้นะเพราะว่า อืม จุไฟ เร่งไฟ
เองไป
อืม
ว่า
ทีนี้รอสักพักเดี๋ยวเรามาดูว่าเมนูที่คุณปุ้ยทำ คือเมนูอะไรนะฮะตอนนี้ยามเช้า อาหารเช้าก่อน ถือว่าเป็นอาหาร จากบ้านเรานี่เองนะฮะก็ เป็นอาหารธรรมชาติแล้วก็ประหยัด ค่าใช้จ่ายไปได้อีก หนึ่งมื้อเป็นอย่างน้อยนะแต่ถ้าทำเยอะก็กินได้ทั้งวันนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะนะครับเก็บ ให้ปุ้ยเก็บพงเก็บผักก่อนผักขะแยงดึงมาได้จากสี่ห้ายอดเด้อ เอาไปดูผักขะแยงคุณปุ้ยก่อน อืม โอ้สวยเนาะ เธอปลูกกี่ต้นนั่นนี่นะ
เออ ไม่รู้นะเอามาแค่ประมาณเนี่ยแม่ให้มาวันนั้น
อืมน่าหาน่าแบบหาเก็บไว้ปลูกเนาะ
แม่ให้มาวันนั้นประมาณนี้
ค่อยเห็นเห็นเขาปลูกปลูกขายอะปลูกดำขายอะ เออ เด็ดเอางี้เลยเดี๋ยวมันก็แตกกออีกเด็ดลงไปยาวๆอีกก็ได้ อืม จะไม่ต้องเด็ดยอดเยอะเด็ดต้นเดียวน่ะมันจะได้ไม่ต้องยอดหายหลายอันเอาตัวที่เด็ดนั่นนะเอายาวๆลงไปหน่อยไอ้ที่เจ้าเด็ดไปแล้วนั่นนะ
อ่า อ่าอ่า
นี่เด็ดยอดทุกเด็ดเออเด็ดยอดทุกอันมันก็
ประมาณนี้
เสียหายหลายอันสิ
อ๋อ
ก็เด็ดยอดต้นหนึ่งอะเด็ดยันโคนเลย
ไม่รู้ดิก็นึกว่าให้แต่เอาจะยอดไง
ไม่ใช่เขาเอากินได้ยันรากมันโน่น
บอก
ไอตัวที่เจ้าเด็ดไปแล้วนะเจ้าเด็ดลงไปเลยนั่นนะถ้าเจ้าจะเอาอีกนะนะถ้าพอก็คือพอ
พอแล้ว
เออพอเอาพอก็คือพอ
นี่ครับ ใส่หลายแซ่บหลาย
เออ
อ่า
เอาวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังก็ได้ เออนั่นแหละอืม
แบบใบนี้
อ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูสักพักนะฮะ
อ่ะ ได้ไหม ได้อะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปอ่ะเกี้ยวเกี้ยวอืด <laughs> อ่าเต็ก
สวัสดีครับ
ครับโอ้แต่เช้านะกับน้ำ น้ำเจิงนองนะคะ โน่นอีกหนึ่งท่าน หาแล้วได้แล้วไปดูกัน มีไหมนะพล ได้ไหม
อืมไม่ได้ พอดีจะแกงใส่หน่อไม้
ฮะ แน่ได้อีกแล้วโอ้แป๊บเดียวนึง
ใครเอามากินเนี่ย
ฮะ พระเจ้าเขา
ฮะ ใคร มีคนเอาเลยเหรอ
แล้วก็ มีมีแล้วก็เมื่อเช้าก็พวกหนูเอา
เหรอ ปลาอะไรมัน
โอ้แป๊บเดียวนึง ได้หมกแล้วนะพอเนี่ย
เอออันนี้
เต็มเลย
หมกทั้งหมกทั้งแกงใส่หน่อไม้
เออ
ปลาหมอแกง ก็คือหมก
อ่ะเดี๋ยวนะผลมาเอาป่ะ
ครับ เอาดิ วาง เอาอัวมาก่อน
อ๋อ ไปเอาวัวก่อนนะคะนี่
เอาวางตรงนี้วางนี้
เอาวัวออกคอกไปหากินหญ้านะคะ และนี่ก็ได้อีกแล้วนะคะ นู่นปลาเล็กปลาน้อย เขาเอานะเขาตั้งไว้นี่ก่อนเนาะคนไปปล่อยงัวก่อนนะคะ แล้วก็นี่ เสร็จแล้วก็ปล่อยแบบนี้ค่ะ เช้านี้ นี่ มาออกันอีกแล้วปลาเล็กปลาน้อยนะคะ นี่ อออยู่หน้าปากอ่าวอีกแล้ว อ่าค่ะมาดู อาหารของวันนี้เป็นยังไงเนาะเนี่ยเนาะ ได้หรือยัง ได้โอ้ได้หรือยังเกือบเกือบแล้วค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ต้อง ใส่ไฟอีกสักหน่อย ใส่ไฟอีกสักครู่นะคะ เร่งไฟก่อนนะคะ นี่เราเร่งไฟแล้วนะคะนี่เราสักครู่นะคะ รออีกสักครู่ แล้วเดี๋ยวเราก็ได้ทานแล้ว